เยอะหน่อยนะครับ เพราะว่า เรามีรายการที่ต้อง แข่งขัน หญิงไปนะครับ ที่นครปฐม ก็มีอีกรายการหนึ่งที่เรียนไว้นะครับ เตรียมสำหรับสถานที่ไว้ แต่นครปฐมเป็นสถานที่ที่เหมาะ นะครับ ก็คือใกล้ การขนส่งอะไรก็สะดวกนะครับ มาตรการป้องกันโควิดนะครับ ทางสหพันธ์วอลเลย์บอลแห่งเอเชียก็เลย ของเรา ที่จะต้องจัด ก็คือการแข่งขันปริ๊นเซสคัพต่อเนื่องมาเป็นระยะเวลาที่ยาวนาน วัตถุประสงค์ของปริ๊นเซสคัพ ย้อนหลังไปเกือบ 30 ปีนะซึ่งเดี๋ยวอาจารย์จริตจะได้เรียนถึงที่ไปที่มา
ที่ อุดรธานีนะครับ แล้วหลังจากนั้นก็ทั้งปีทำให้เราในปี 2020 เนี่ย
ได้เชิญประเทศต่างๆใกล้เคียงแล้วเนี่ยในอาเซียน กับเมื่อก่อนเราไม่ได้เชิญทีมชาติอื่นๆกระทั่งถึงปัจจุบันนี้นะครับ เราเห็นว่าด้วยวัตถุประสงค์ของสหพันธ์วอลเลย์บอลแห่งเอเชีย ก็พอดีเราเตรียมทีม U20 ที่จะไปร่วมการแข่งขันชิงแชมป์เอเชียที่คาซัคสถานจัดการแข่งขันไปรายการนี้นะครับ ซึ่งก็ต้องขอบคุณทางเอส ไทยดีท่านพันโทดร.สินทบแก้วพิจิตรนายกสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดนครปฐมหรือเป็นที่รู้จัก เพราะฉะนั้นการที่เราจะพัฒนา โดยท่านนายกเสรินแก้วพิจิตรนะครับ อันนี้ก็ ถือว่าเป็นผู้ที่เนี่ย สิ่งหนึ่งในการที่พัฒนาศักยภาพ ไปสู่ทีมชาติของเรา
รักษามาตรฐานนะ แล้วก็พยายามช่วยกันคุณต้องพยายามเข้าชิง นะครับ ถึงแม้ว่า มันจะไม่ง่ายแต่ว่า เพราะนั้นต้องพยายาม นะ นะครับนะ เราจะพบว่าพวกเราเนี่ย ร่างกายสู้รวมทั้งสตาฟโค้ชด้วยเพราะว่า มันก็อาจจะต้องมีการหมุนเวียนเปลี่ยน
12 คนหรือ 14 คนนี้เท่านั้นนะครับ ก็มีคนอื่นที่เขาก็อยากจะขึ้นไปเป็นทีมชาติชุดใหญ่
ใช้ทั้งเวลา นะ ก็ ผมยังมั่นใจ
ก็การแข่งขัน วอลเลย์บอลปริ๊นเซสคัพ กับชาเลนจ์คัพเนี่ย มีวัตถุประสงค์นะครับในการที่จะยกระดับ พัฒนากีฬา วอลเลย์บอลใน ภูมิภาคเอเชียนะครับ ให้มีมาตรฐานที่สูงขึ้นในกลุ่มของประเทศที่ กำลังพัฒนานะครับเราจะเห็นว่าทีมที่มาร่วมการแข่งขันครั้งนี้จะเป็นทีมที่ไม่ได้อยู่ในระดับแนวหน้าของเอเชียนะครับอย่างเช่นดังดูของฮ่องกงอุซเบกิสถานนะครับ อินเดียมาเลเซียสิงคโปร์อะไรพวกนี้จะอยู่ในกลุ่มประเทศที่ กำลังพัฒนานะครับ ก็เป็นไปตามวัตถุประสงค์ของ การแข่งขันปริ๊นเซสคัพแต่เดิมนะครับที่เราจัดขึ้นมาโดยได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนะครับได้พระราชทานถ้วยรางวัล ให้กับทีมที่ชนะเลิศเนี่ยก็เพื่อที่จะยกระดับพัฒนา กีฬาวอลเลย์บอลของประเทศไทยเราในช่วงย้อนหลังไปเมื่อ 30 กว่าปีที่แล้วเนี่ยนะครับ เราไม่ได้อยู่ในแนวหน้าเช่นเดียวกับประเทศต่างๆเหล่านี้นะครับเราก็เลยจัดการแข่งขัน รายการนี้ขึ้นมาเพื่อจะพัฒนาทีมเรา ด้วยการเชิญ ประเทศต่างๆที่อยู่ในระดับเดียวกันหรือว่าในกลุ่มสโมสรของประเทศที่อยู่ระดับที่พัฒนากว่าเราเนี่ยมาร่วมการแข่งขันเพื่อยกระดับทีมเรานะครับเพราะฉะนั้นรายการนี้จึงเป็นรายการที่ จัดเพื่อ ยกระดับพัฒนา ศักยภาพของทีมวอลเลย์บอล ในทวีปเอเชียที่ยัง อยู่ในช่วงของการพัฒนานะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีที่ประเทศไทยเราเนี่ยในฐานะที่ผมก็รับผิดชอบเป็นประธาน สหพันธ์วอลเลย์บอลแห่งอาเซียนเนี่ย เราจะได้ทำหน้าที่ในการที่จะได้ พัฒนากีฬาในประเทศในกลุ่มที่ยังไม่พัฒนาด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นวัตถุประสงค์หลักแล้วก็ ผมเชื่อว่าเป็นเรื่องนิมิตหมายที่ดีแล้วก็เท่ากับย้อนไป อีก30กว่าปีของทีมไทยเรานะครับ ให้ได้เห็นว่าให้พัฒนาการต่างๆเหล่านี้มันได้เกิดขึ้นจากการที่เราได้เริ่มจาก เล็กๆก่อนแล้วเราก็พัฒนามาถึงทุกวันนี้ได้ครับ
ถือว่าแมตช์นี้เป็นการทดลองฝีมือของเด็กU20 นะคะก่อนที่จะไปที่ สากลาง
ครับสำหรับประเทศไทยเราทีมที่เข้าร่วมการแข่งขันก็เป็นทีม U20 ที่เราเตรียมไว้สำหรับไปร่วมการแข่งขัน ชิงชนะเลิศแห่งเอเชียนะครับเพื่อหา ตัวแทนทีม ในทวีปเอเชีย4ประเทศไปร่วมการแข่งขันชิงแชมป์โลก ในอายุต่ำกว่า 20 ปีในปีหน้านะครับซึ่งตรงนี้เราส่งทีมนี้เข้าร่วมการแข่งขันก็เพื่อที่จะได้พัฒนาทีมของเรานะฮะในเท่ากับเป็นการซ้อมใหญ่นะครับสำหรับให้ทีมเรามีความพร้อมก่อนที่จะไปร่วมการแข่งขันชิงชนะเลิศแห่งเอเชียในต้น เดือน กรกฎาคมที่จะถึงนี้นะครับผมคิดว่าก็จะทำให้ทีมเราได้ สามารถนำเอาประสบการณ์ตรงนี้ไปใช้ให้เป็นประโยชน์ในการแข่งขันครั้งนี้ได้เป็นอย่างดีครับ
เป็นการวางแผนต่อยอดระยะยาวให้นักกีฬาชุดนี้อนา จะเป็นทดแทนทีมชาติต่อไปไหมคะ
ก็ในส่วนที่คณะกรรมการพัฒนายกระดับ แผนต่อเนื่องเนี่ยนะครับในขณะนี้ทาง ประธานฝ่ายเทคนิคก็คือ โค้ชออสนะครับกิติพงษ์รัชตะเกรียงไกรซึ่งเป็น รองเป็นอุปนายกสมาคม และก็เป็นประธานฝ่ายเทคนิค และรวมทั้งท่านเลขาธิการกิตติมศักดิ์ของสมาคมก็คือเรืออากาศโทชาลิตวงศ์ประเสริฐเนี่ยได้หารือกันว่า เราคงจะต้องมาทำแผนระยะยาวสำหรับการพัฒนา นักกีฬาวอลเลย์บอลเรา ไม่ใช่เฉพาะทำทีมชาติทีมเดียวในแต่ละรุ่นอายุ เราคงต้องทำทีมสำรองไว้ แล้วก็พยายามที่จะเอานักกีฬาที่มีศักยภาพนะครับมารวมกันให้เป็นระยะระยะนะครับไม่ใช่รวมกันเพื่อการแข่งขัน เรื่องใดเรื่องหนึ่งหรือช่วงใดช่วงหนึ่งเท่านั้นนะครับ ซึ่งเราจะทำพร้อมกันครับทั้งทีมชายทีมหญิง ทั้งในร่มและก็ชายหาด ซึ่งก็เชื่อว่าจากการที่เราในปัจจุบันนี้เรามีผู้สนับสนุนที่มากขึ้นนะครับ และในขณะเดียวกันเราก็มีงบประมาณ พอเรามีเงินจากกองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติ มีการสนับสนุนจากการกีฬาแห่งประเทศไทยเนี่ยเราก็เชื่อว่าเราสามารถที่จะมีงบประมาณสำหรับเตรียมความพร้อมตรงนี้ได้มากขึ้นนะครับ ก็จะเป็นประโยชน์สำหรับการพัฒนา กีฬาวอลเลย์บอลเราในอนาคตต่อไปนะครับ